หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณหมอยงมีการพูดเปรยๆกันหมอว่าอาจจะต้องมีการกระตุ้นการฉีดวัคซีนในเข็มที่3ไหมอะไรแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้
อืม อา ครับ
ไวรัสก็กลายพันธุ์กันไปเยอะแยะมากมายซึ่งคุณหมอยงก็บอกว่ามันเป็นวิวัฒนาการของเชื้อที่เกิดสายพันธุ์ถือเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะคะก็คือพอแพร่ประมาณ 4-5 เดือนก็จะมีการเข้ามาแทนที่สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดิมๆแบบนี้ใช่แล้วไม่มีที่สิ้นสุดหรอกค่ะ
อืม มันเป็นวัฏจักร ครับ
โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้านะที่กำลังหลายคนกำลังจับตามองหรือว่าสายพันธุ์อินเดียนะแต่อยากให้ทุกคนเริ่มชินกับชื่อเดลต้าเบต้าอัลฟาอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าไม่อยากให้ไปยึดติดว่าสายพันธุ์นี้มันเกิดมาจากประเทศไหนไม่อยากให้เป็นการตีตราเหมือนที่ผ่านมาที่พอเจอคนเอเชียนะแล้วเพราะเราเรียกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นใช่ไหมก็ไปทำร้ายกันไปรังเกียจเดียดฉันกันอะไรแบบนี้นะองค์การอนามัยโลกเขาก็เลยมองว่าควรจะใช้
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ชื่อเดลต้าอัลฟาเบต้าอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มาแทนที่
อืม
นะคะเพื่อที่จะลดการตีตราประเทศต่างๆเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ให้คุ้นชินนะสายพันธุ์เดลต้าคือสายพันธุ์อินเดียเดิมนี่แหละนะคะที่เราเรียกกันทุกคนจับตาอยู่
ครับ
นะคะ มันไม่คุณหมอบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในแง่ความรุนแรงหรอกไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะคะวัคซีนก็ยังช่วยลดความรุนแรงลดการเสียชีวิตของสายพันธุ์ต่างๆได้เช่นเคยแต่ทีนี้สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าวัคซีนทุกบริษัทที่ผลิตมาเนี่ยนะคะ
ครับ
พัฒนามาจากสายพันธุ์แรก
อืม
นะที่เราเจอที่อู่ฮั่นกันนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันก็เลยลดลงพอไปเจอกับเชื้อรุ่นใหม่อย่างสายพันธุ์เดลต้า เขามีการศึกษาในประเทศสกอตแลนด์เนาะพบว่าวัคซีนไฟเซอร์2เข็มจากประสิทธิภาพสายพันธุ์เดิมเนี่ย 90% ใช่ไหมพอมาเจอสายพันธุ์เดลต้าก็ลดเหลือ 79% อย่างแอสตราเซเนกาจาก
อืม
80-90% กับสายพันธุ์เดิมพอมาเจอเดลต้าลดเหลือ 60% ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าที่คาดกันว่ามันอาจจะมีสัดส่วนระบาดมากขึ้นอีกในประเทศไทยสำหรับสายพันธุ์นี้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันไปอย่างรวดเร็วนะคะสายพันธุ์นี้มันติดได้เร็วมากก็จำเป็นที่จะต้องปรับกลยุทธ์ในการให้วัคซีนกับประชาชนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอบอกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องปรับเลยเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยเองมันจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาข้อมูลเอาข้อมูลวิชาการมาประกอบมาพิจารณาตอนนี้คุณหมอยงทีมงานเองกำลังเร่งศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการให้วัคซีนในเข็มที่3เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพราะว่าหลักการให้วัคซีนนะหลายคนอาจจะเคยได้ฟังคุณหมอยงพูดกันไปหลายรอบแล้วว่าถ้ากระตุ้นภูมิในเวลาที่เหมาะสมอย่างคือเว้นระยะเวลา
ครับ อืม ครับ ครับ
ช่วงเวลาประมาณแบบนี้แบบนี้แล้วฉีดวัคซีนเข้าไป
อืม
ภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงกว่าเดิมถึง10เท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้รอนิดนึงให้คุณหมอเขาได้ มีข้อความวิชาการมีบทความวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีหลักฐานต่างๆเนี่ยมา support หน่อย
ครับ
ว่าฉีดได้ในเข็มที่3แล้วต้องฉีดในระยะเวลาห่างกันสักประมาณกี่สัปดาห์ถึงจะให้ผลได้ดีและสามารถลดความเสี่ยงนะคะจากไอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย
อืม ครับ
ได้มากขึ้นด้วย
ครับใช้เวลาอีกประมาณสักเดือน2เดือนก็น่าจะทราบผลกันแล้วนะครับ
นะคะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แต่ก่อนที่จะไปถึงเข็มที่3เนี่ยนะครับในการฉีดเข็มที่2ก็เห็นว่าต้องรีบให้เร็วขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าเริ่มลุกลามเข้ามาขยายวงกว้างเนี่ยนะครับ
<laughs> มันเร็วมันเร็ว
ครับแต่ก่อนเนี่ยอย่างวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีมติ 14 มิถุนายน 64 ตอนนั้นกำหนดว่าเข็ม
ค่ะ
1 เข็ม 2 ต้องห่างกัน 10-12 สัปดาห์
ก็ประมาณมากสุดคือ3เดือน
3 เดือน
อ่า
เดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์ 4 3 12เนี่ยนะครับประมาณ 3 เดือน
อ่า ใช่ ตอนนี้สามารถเลื่อนไปได้ก่อนหน้านี้นะสามารถเลื่อนไปได้ถึง4เดือน
ครับ 16 สัปดาห์ใช่ไหมฮะ
16 สัปดาห์แล้วเราก็เคยมีการเลื่อนไปในแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ส่วนถ้าเป็นซีโนแว
ครับ
คก็จะประมาณ1เดือน
ครับ
4สัปดาห์อะไรประมาณแบบนี้นะคะไม่เกิน2เดือนอะไรประมาณนี้
อ่าครับ ครับ
ก็สามารถที่จะฉีดได้แล้วอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า
โอ้ต้องเปลี่ยนข้อมูลแบบไม่ได้ละแล้วก็ประกอบกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาพบสายพันธุ์เดลต้าครับมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็จึงเห็นชอบให้พื้นที่การระบาดสามารถที่จะปรับระยะเวลาการฉีดเข็มที่2ได้
รอไม่ได้แล้วสิ เออ ค่ะ
เร็วขึ้นจากปกตินะครับ จาก 10-12 สัปดาห์เนี่ยขึ้นมาเป็น 8 สัปดาห์เลย
ก็แค่2เดือน
2 เดือนนะครับ8 สัปดาห์ก็ฉีดได้เลย
อ่า ก็จะเร็วก็เร็วขึ้น
ครับผม
เร็วขึ้น
ตอนนี้เรื่องของการกระจายวัคซีนนะครับมีการส่งไปยังพื้นที่ต่างๆแล้ว 8,500,000 โดส
ค่ะ
ตามแผนสบคกำหนดครับฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 21 มิถุนายนฉีดไปแล้ว 7,900,000 โดสเป็นการฉีดเข็มที่ 1 5,600,000 กว่าโดสเข็มที่
ค่ะ
2 อีก 2,200,000 กว่าโดสทั้งหมดแบ่งเป็นวัคซีนซิโนแวค 5,500,000 กว่าโดสแล้วก็แอสตราเซเนกา 2,300,000 กว่าโดสด้วยกันนะครับ